เกมอะไรไม่รู้นะทุกคน ก็ไต่อย่างนี้ขึ้นไปตามเป้าหมายของเรานะฮะ อุ้ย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 โดนนะฮะ ตกถือว่าเราได้เริ่มต้นใหม่นะ นี่ไง <laughs> โอ้โห ไม่น่าสนุกเลยนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีๆเอาดีๆ เอาผู้หญิงคนนั้น เร็วมากเลยนะ เพื่อนเราอะ โอ้โคตรเร็ว ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดใหม่นะไหม ถ้าเราตกไปมันก็จะเกิดตรงนี้ เอ้ย เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว นี่นะ นี่ ไปตรงนี้เลยทุกคน นี่นะ โอ้โห เพื่อนเราโคตรเร็วเลย มา เราไม่พลาดแล้ว อุ้ย นิดเดียว นิดเดียว นี่เนี่ย ใจเย็นนะทุกคน เล่นเกมนี้ต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะทุกคน นี่นะ ไต่ขึ้นไป ตรงนี้ นี่ โอ้ แต่เราได้แล้ว เพื่อนเราโคตรเร็วเลยนะ เพื่อนเราอะ เขาเรียนมาหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะทุกคน เขาน่าจะเล่นเยอะแล้วนะ เราก็เพิ่งเล่น สองสามเกมนะฮะ จุด จุดนะที่ยากที่สุดนะ ผมจะบอกเลยนะ จุดที่ยากที่สุด โอ้โห ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะทุกคน นี่แหละ นี่ไง ตรงนี้ก็ยากเหมือนกันนะ เราต้องไต่ไปดีๆนะทุกคน เดี๋ยวตกนะ นี่ นี่ เอ้ย มันเขาจุดเกิด จุดเกิดใหม่แล้วนะ เป็ด เป็ด ตรงนี้เป็ดนะฮะทุกคน ค่อยๆเดินขึ้นไป เออ จุดเกิดใหม่ ตรงนี้นะ ยากที่สุดเลยนะทุกคน เอาเอาเอาดีๆนะฮะทุกคนนะ ตรงนี้ยากอยู่นะ พี่เล่นก็ค้างตรงนี้เยอะอยู่นะ แต่ตอนนี้เราเราไม่ควรตกนะฮะ ถ้าตกนี่จบเลยนะ แป๊บนึง แป๊บนึง เออ อย่างนั้นล่ะ สุดยอด เอาไป เอา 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 ตายตรงนี้ <laughs> โอเค นี่นะ โอ้โห เพื่อนเราโคตรเร็วเลยเพื่อนเราอะ ไม่รอกันเลย ไปนะฮะ อุ้ย มาก็ตกเลยนะ ตรงหินตรงนี้มันจะเป็นขั้นบันไดที่ยาวอยู่นะ มามามาเอาดีๆ เอาดีๆ ตกนี่ฮาเลยนะ อุ้ย <laughs> ทุกคน เดี๋ยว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  เรามาอยู่ที่จุดห้าสิบนะฮะที่คุณอยู่ที่ห้าสิบนะฮะ มาครึ่งทางแล้วนะ ไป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  เอาดีๆ เอาดีๆ อย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งตก เอาเพื่อนเปลี่ยนสีแล้วเพื่อนเรา นี่นี่นี่ เราจะไม่ชนะใช่ไหมตานี้ เอาดีๆเอาดีๆอุ้ยอุ้ย นี่นะนี่นะ ต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะทุกคน เอาหมัดต่อยๆนะฮะเพื่อ ให้มันเข้า เข้าทางนะ เอาเพื่อนเรารอรอรอเพื่อน ขอบคุณนะขอบคุณนะ เพื่อนเรานะ เอาเขาน่าจะไม่เล่นหรอวะ เฮ้ยเพื่อนเรา มาดิ ตรงนี้ก็จะง่ายหน่อยนะทุกคน ไม่สนใจเพื่อนแล้ว นั่นไง เขาน่าจะไม่เล่นแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเราเล่นคนเดียวซิวๆนะ คนเดียวก็เพี้ยวได้นะ นี่เนี่ย อืมจุดนี้อุ้ยเกือบตกทุกคน จุดเกิดใหม่แล้วนะเนี่ย อ่ามาถึงที่ เจ็ดสิบห้าแล้วนะ นิดเดียวก็จะชนะอุ้ยตกทำไมวะ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาไม่ไม่ไม่ ใจเย็นๆใจเย็นๆจะใกล้แล้วจะใกล้เส้นไซแล้วนะ อืม ตรงนี้จะเป็นจุดแปดสิบใช่ไหม ก็ไม่แน่ใจนะ ไปไปไปแล้วกันตรงนี้ง่ายหน่อยนะทุกคน มาจุดนี้ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะ นี่ นี่พี่ โอ้โหโคตรสวยเลยนะวิววิวตรงนี้โคตรสวยเลยนะบอกเลย ดูไปข้างล่างนี่โคตรสวยเลยนะทุกคน สวยงามเลยนะฮะ ไปไปใจเย็นอุ้ยตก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  เอาเพื่อนเราตายว่ะ โอ้โหเขาไม่เล่นนะ มาเล่นก็ไม่เป็นไรอุ้ย ทำไมมันยากวะจุดนี้ยากนิดนึงนะทุกคน ค่อยๆทำนะตรงนี้ นี่นะ โอ้โหตกกี่รอบแล้ววะ ตอนนี้ไม่ตกแล้วไม่ตกแล้วไม่ตกแล้วเอาดีๆ แปดสิบปลายแล้วนะเรามาถึงแปดสิบเจ็ดแล้วนะ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ มา ปูนะฮะเนี่ยปูทะเลหรือเปล่านะโอ้โหวิวตรงนี้โคตรสวยเลยทุกคนดูดิ โอ้สุดยอดเลย นี่มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีอย่างนี้เลยนะทุกคน มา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 ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอ้โห ตกได้ไงใกล้ถึงแล้วอะ ค่อยไปค่อยไปค่อยไปค่อยไต่ไปนะ โอเค นี่นะโอ้โหบูย่าทุกคน ขอแอคหน่อยขอแอคหน่อย นี่แน่แอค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 ทุกคนแอคนี่ สุดยอดนะฮะ ใกล้จะมาถึงก็เล่นไม่มากนะทุกคนขอบคุณนะครับ จบคลิป